สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราสองแม่ลูกนะคะ ก็จะมาปลูกต้นถั่วลันเตาอ่ะทุกคน จะหาที่ปลูกตรงนั้นนะคะ นิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันยังไม่มีที่ปลูก เรามี เรามีเมล็ด เรามีเมล็ดถั่วลันเตามาจาก อ่า พี่ พี่ออนส่งมาให้นะคะ นี่เรามาถอนหญ้านิดนึง ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรปลูกดีนะ อุปกรณ์ไม่มีนะคะ โชว์ ใส่อะไรไม่ได้ ฮะ ไม้หายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ก็ยังถือมาอยู่ ทุกคนเราก็จะมาปลูก ปลูกผักแบบตามมีตามเกิดนะวันนี้ เพราะว่าหาที่ปลูกไม่ค่อยมี แล้วก็อุปกรณ์ไม่ครบนะคะ อุปกรณ์มีมีดแค่อันเดียวนี่ เอามา เอามาร่วนดินสักหน่อย เราอยากกินถั่วลันเตานะคะ เราก็เลยจะมาปลูกถั่วลันเตาไว้ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ เนี่ยทุกคนเราก็จะมาปลูกแถวนี้แหละ สัก สักเม็ดสองเม็ดก็ยังดี เอาพวกดินเนี้ยทิ้งก่อน มันจะมี พื้นที่ไม่เยอะนะ แล้วหาอุปกรณ์ไม่มีเลยทุกคน หาอุปกรณ์ทำสวนไม่เจอ ผู้ชายก็ไม่อยู่บ้านอีกนะ เราก็เลยมี นี่ใช้แค่นี้นะคะทำสวน เราจะปลูกแค่ตรงนี้แหละ ช่วงนี้ดินมันกำลังสวย เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกติดกันมาสามวันแล้วทุกคน ดินสวย มันเลยแบบขุดดินง่ายนะแปลงนี้จะปลูกสะระแหน่ มีพริกแล้วก็มีหัวโค มีต้นโคระบีนะคะ เราก็เลยจะเอาไอ้นี่แหละมาแซม เอาถั่วลันเตามาแซม สักนิดนึง นี่ทุกคน ถั่วลันเตามาจากอังกฤษนะคะ พี่ออนส่งมาให้ อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาวแต่ว่าเก็บไว้ก่อนนะคะ เนี่ยเนี่ยอันนี้หัวโคราบี โคราบีสีม่วง อันนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ โคราบีไม่แน่ใจว่ามีสี ว่าเป็นเขาเรียกว่าโคราบีสีม่วงหรือเปล่านะ แต่ก็ตามภาพเขาบอกว่านะ ให้ปลูกในที่ outdoor outdoor เนี่ยตามเดือนนะคะทุกคน เมษาพฤษภาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไปนะ โอเค แล้วก็ปลูกลึกเข้าไปประมาณสามสิบเซนนะ สามสิบเซนติเมตร เราขุดหลุมก่อน ตอนแรกว่าจะไปปลูกตรง แปลงดอกไม้ แปลงดอกไม้คุณย่านั่นแหละทุกคน แต่ว่า กลัวเราจะไปขุดพวกดอกบงดอกไม้เขาทิ้งอ่ะนะ ที่มันเป็นรากๆอ่ะ เราไม่แน่ใจมันเป็นรากอะไรบ้าง ก็กันไว้เนาะ เดี๋ยวไปดูของเขา เอลิส no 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 นะ เราก็จะปลูกใกล้ๆกันไว้ก่อนแหละ สามสิบสม ไม่รู้ว่าจะต้อง ไม่รู้ว่าจะต้องตั้งกล้องแบบไหนดีนะคะ ขี้เกียจเปลี่ยนขาตั้งกล้อง ตั้งกล้อง พื้นที่ก็น้อย นี่นะทุกคน เราจะดูหัว ไอเราจะดูเม็ด เม็ดถั่วลันเตาก่อนเป็นแบบนี้ เม็ดถั่วลันเตานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่หลุม ใส่หลุมละเม็ดนะคะ กบลงไป เราจะปลูกประมาณ หกเม็ดถึงหรือเปล่า เดี๋ยวขุดหลุมไว้ก่อน ประมาณสาม เขาว่าให้ปลูกประมาณสามสิบเซน เราไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ เพราะว่าแปลงตรงนี้ผู้ชายเพิ่ง เพิ่งมาปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ปลูกโคลาบี ปลูก อ่า ปลูกพริกนะคะ แล้วเขาก็ เอายงเอาหญ้าออกมาแล้วนะ <laughs> เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เราแค่มาขุดขุดดินปลูกเฉยๆ ทุกคนเราก็ปลูกผักตามยถากรรมนะคะ หาอุปกรณ์ไม่เจอ หาอะไรไม่เจอเนาะ ผู้ชายไม่อยู่ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกต้นนะ รอดูว่า มันใช้เวลากี่เดือน นับจากตั้งแต่วันนี้นะคะ <laughs> นับจากวันนี้ที่เราปลูกเลยมันใช้เวลากี่เดือน เม็ดหนึ่งหย่อนลงไป เม็ดสอง คนนี้หนึ่งเม็ด สอง นี่นะ โอเค หรือเราจะใส่ไปสองเม็ดดี ใส่ไป
มาม่าคุกกี้
ใส่ไปสักสองเม็ดแล้วกันทุกคนเผื่อมันตายเนาะ ถ้ามันเกิดมันก็คงเกิดอยู่ใกล้กันนั่นแหละไม่เป็นไรหรอก <laughs> ปลูกผักตามยถากรรม โอเค กลบนางลง เดี๋ยวเราจะไปหาไม้มาปักไว้ก่อน หาไม้มาปักไว้ เขาจะได้รู้ว่าเออเราปลูกตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ย เผื่อ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเสร็จแล้ว นี่เห็นไหม เราไปขุดเจอ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นหน่อ หน่อลิลลี่นะเนี่ย ไม่ใช่หน่อลิลลี่ ดอกทิวลิปทุกคน แถวนี้มันจะมีดอกทิวลิปนะคะ เต็มเลย นี่ก็จะเป็น สาระแหน่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ สาระแหน่ฝรั่งปลูก แล้วก็ เป็นพริกนะคะ ปลูกประมาณเกือบสิบต้นได้ แล้วก็จะมี โคราบีค่ะทุกคน เราก็เลยมา มาแบ่งพื้นที่ตรงนี้เล็กๆนะคะ เป็นปลูกต้น อ่า ถั่วลันเตานะคะ ปลูกผักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา รดน้ำหน่อยสักนิดนึง โอ้ โห วันนี้ลม ลม ลมอยู่นะ แต่ว่าไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ เราก็จะไปรดน้ำผักนะคะ ถือน้ำนะ ถือไว้นะ เปียกอีกแล้ว เมื่อกี้เพิ่งจะเปลี่ยนชุดมานี่ ไปแอบเล่นน้ำตรงไหนอีกปะเอาวางลง วางลง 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 โอ้ยเนาะ เห็ดยังก็ยากแค่ โอเค go นะไป
โอเค
ไปรดน้ำต้นไม้นะคะ มาม่าจะรดโถลันเตาก่อน นี่คือโถลันเตา โอ้ย ลืมเลย ลืมว่าจะเอาไม้มาปักไว้อ่ะ ไม่จะ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำพริกหรอก น้ำพริกต่อนะคะ
Say.
รดน้ำพริกต่อ อ่ะ
Wait, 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 wait.
ดามาถือให้เอาไปอ่ะ ยกไหวไหมคะเนี่ย ยกไหวไหมคะมาดาม หนูชื่อ
Nesu.
เอ
E.
ลี
U.
อายุ อายุกี่ขวบคะ
Are you?
อายุกี่ขวบ
Um.
สอง ขวบ
What?
อ่ะ เปิดน้ำอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรดน้ำผักหน้าบ้านกัน รดน้ำพริกหน้าบ้านนะ โอเค
Dodos.
บ้านเราก็จะรกรกนะคะทุกคน อันนี้มันจะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ ที่ ที่คุณผู้ชายเขาตัดทิ้งนะคะ เขาก็เอา เขาก็ไม่ทิ้งนะ เขาเอาไว้ทำฟืน โอ้ย อุ้ย เออมา sorry จะปิดน้ำ
Eliska mokrá, mokrá.
จะปิดน้ำแต่ไปเปิดน้ำแรงกว่าเดิม แล้วน้ำเย็นด้วยนะ เออมา sorry go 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 โมเคร สีมา โอ้ย อาม่าจะปิดน้ำเนาะ เอาเปิดประตูให้อาม่าเร็ว เปิดประตูให้อาม่าก่อน เปิดประตูนะคะ เปิดประตูเร็ว Open open the door open open นี่นี่เอานั่นออก อ่า โอเค โอเค เก่งมากค่ะ เก่งมาก ดอกกุหลาบสวยๆทุกคน แต่ปีนี้ดอกกุหลาบบ้านเรามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันมันร้อน เนี่ยโรยราหมดแล้วทุกคน โรยราหมดแล้ว นะ สวยมาก หอมมาก อืม เนี่ย ช่อหนึ่ง ช่อหนึ่งดอกประมาณนี้นะคะ บางช่อก็จะมีแบบเนี่ยสี่ห้าดอกเลยทุกคนค่ะ ไปค่ะ นี่ดอกโรยรา เอลิส one two
Yeah, yeah, yeah.
อ่ะอ่ะอ่ะ one two ว้าไม่กล้าเดินเหรอคะ
Yeah, yeah.
ได้เวลาแกล้งลูกสาวแล้วค่ะ ให้ใส่รองเท้าแล้วไม่ใส่ไง ก็เป็นอย่างนี้นะ one two ฮ่า